พี่ตายแน่พี่ตายแน่พี่โฟก
ตายดิ ไอ้เฟรมไอ้เฟรม
เฮ้ยแล้วกูจะชิบ หายแล้ว
ไอ้เฟรมไอ้เหี้ย
เอ็มึงไปชุบดิมึงไปชุบดิมึงเลือดเต็มเพื่อน
มาดึงใครใครมีเลือดมาดึงหน่อย
เฮ้ยออกมาอยู่นี่
พี่โอ้พี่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  วิ่งพี่วงแรงมาก
โคตรแรงไอ้เหี้ย
พี่พี่ออกมาอยู่ข้างออกออกมาอยู่ข้างหลังพี่เลย
มีฮิวมีฮิว หมดแล้วหมดฮิวแล้ว
เฮ้ยใครกดฮิวอะไรอะ
ผม ผมผมผมฮิวใหญ่ผมฮิวใหญ่ผมฮิวใหญ่
เฮ้ยเหี้ยเกาะแตกสัตว์ ชื่อสแมัชไอ้เหี้ยออกไหมไม่กูถึงว่าทำไมถึงไม่มีใครเล่นไม่โกงเหี้ย คนได้น้อยอะพวกเติมมาได้กัน
ขอหน่อยอะไรก็ได้
ผมมีอันติละ เฮ้ยเรากดทำเหี้ยเลย โอ้แล้วตีเราไม่มีของนี้ทำไงพี่ ผมรู้แล้วผมต้องฆ่าตัวหนึ่งแล้วก็พี่ก็ไปเก็บของมาใช่ปะ
ต้องช่วยกันแหละ แล้วเอาไม้ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วพี่ปล่อยมันเถอะปล่อยผมไม่อยากสู้แม่งปล่อยมันเถอะ
เอ้มันโกงเกินอะ เอาไงเข้าข้างในเหรอ ขึ้นข้างบนดีกว่ามั้ง
ข้างบนก็ดีพี่
พี่เราต้องฆ่าสักฆ่าสักตัวเพื่อเอาของอะพูดจริง วันนี้ของเราไม่ตันเพราะว่า
ถูก
เรามัวแต่วุ่นกับการช่วยเหลืออยู่
โอ้ยเฮียไม่มีของเลย
ต้องฆ่าต้องฆ่าพูดจริง เหลือห้า
ต้องไปข้างบนสุด
พี่วงบีบไปนะพี่นะ บนเขาน่าจะมีตัวหนึ่งผมดูทรงละ
ไอ้เมื่อกี้ก็เห็นมันวิ่งขึ้นมานะ
ผมเอาให้พี่
นั่นไงข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย
เจ็บคอแตก เจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมาก
พี่เข้าพี่เข้าขวาเดี๋ยวผมเข้าซ้ายไอพี่เข้าซ้ายเดี๋ยวผมเข้าขวาหายไปไหนวะ
มันลงไปมันลงไปข้างขวามันลงไปข้างล่างแล้ว
ลงมาข้างล่างแล้ว
อ๋ออยู่นี่ไง โอ้พี่มันเปิดมันเปิดมันเปิด
โอ้วิ่งอย่างแรง โอ้ยอยู่นี่เหี้ยรู้แล้วเหรอ
เอาไปกำลังไปกำลังขึ้นไป
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮียเตะกูตกเข่าเลย ว้ายออกไหมบินผ่านหน้ากูไปเลยจ้ะ
อุ้ยออกมาอีกพี่ออกมาอยู่ข้างเขาพี่
อุ้ย โอ้ดาววะ เหี้ยมันกดอันตีอะ เกาะแตกเกาะแตก กดอันติให้แล้ว
ดาวดาวดาว
แทง
โอ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยโอ้
เฮ้ยตายไส้สัตว์
จะอยู่ไกลอุ้ย ลงแมวของได้ไหมวะได้ดิ
ไอ้กูฆ่าหนึ่งกูฆ่าหนึ่งโอ้ยแล้วกูก็ตาย
ไม่ลงแก
น็อกตัวน็อกตัว
ไอ้เหี้ยกูฆ่าเพื่อนมันไปแล้วกูฆ่าเพื่อนมันไปแล้ว
เก็บหมูแล้วเพื่อน
เออมึงเอามาเลยมาเลยมึงเอาเลยมึงเอาเลยไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย พี่ของก่อน
ซ้ำซ้ำซ้ำได้ซ้ำเลยซ้ำได้ซ้ำเลย
อุ้ยใครฟาดที่อะไรกันอะ
ผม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 
ไอ้พี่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 โฟกหลังกล่อง
พี่โฟกมีบัตรชุบพี่ พี่โฟกพี่มีบัตรชุบพี่โฟก
หลัง
มีมีชุบอยู่
หลังหลังหลังกล่องหลังกล่อง โหเจ๋งมากอย่างเงี้ย เหลือของมันนะ
วงบีบ
อู้เอ้าโดนนัวแล้วกูอะอุ้ย อุ้ยแรงว่ะ
โอ้ยออกไหมไอ้เหี้ย
วิ่งไปไหนไปแล้ว
เหี้ยแรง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 
ออกไม้เจ็บมากออกไม้เจ็บมาก มาติมาติ
กูก็เจ็บมากพอกันจะออกไหมอะตอนเนี้ย
มาติมาติมาติ
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวทีเดียวสองตัวเลย
โอ้ย ดาวคู่ โอ้อุลาอุลาละกะมาด้วยมาน้อง ไอเฟรมมายืนใกล้ๆพี่เนี่ย
ออกไม้ตายออกไม้ตาย
ชุบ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 
เดี๋ยว
ไอ้เฟรมมันลงมาแล้วเฟรม
ช่วยไม่ได้แล้วอะ อุ้ยมันรับ damage ศูนย์เฮ้ยมันได้ได้จังหวะนี้ได้ได้ได้ดี
เฟรมกูลุกเฟรม
ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ยไอ้คนเอาเลยไอ้คน
เก็บไป น่า